ท่านเคยเห็นลักษณะมนุษย์ไหมคนกรุงเทพกับคนจังหวัดตราดเหมือนกันไหมมนุษย์อ่ะก็คนตราดก็มาจากกรุงเทพเยอะเหมือนกันนะหรือคนตราดไปอยู่กรุงเทพก็มีนะที่ถามว่าเหมือนกันก็คืออัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ในกุรอานว่ามนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์ทรงสร้างอินนาคอลักกอนันอินซานะมินนุตฟะตินอัมชาจนับตะลีฮิฟะญะอัลนาฮุซะมีอัมบะซีรออัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาจากน้ำอสุจิหยดเดียวอันนี้ก็คือการสร้างแต่ท่านมาดูว่าที่ถามว่าคนกรุงเทพกับคนตราดเหมือนกันไหมอินนัลอินซานะคูลิกอฮะลูอา มนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาในสภาพที่เป็นคนที่หวั่นไหววะกานัลอินซานุอาญูลามนุษย์ถูกสร้างมาในสภาพที่เป็นคนที่รีบร้อนวะกานัลอินซานุอักซารชัยอินจาดะลามนุษย์เป็นคนที่ถูกสร้างมาเป็นคนที่ชอบโต้เถียงวันนี้เริ่มเห็นแล้วไอเด็กรุ่นใหม่ลูกเรานี่แหละเด็กรุ่นใหม่และไอเด็กตัวเล็กๆเนี่ยจะไปเรียนฮาฟิซมันเถียงครูจอดชอดชอดเลยนะแต่ถ้าเรียนฮาฟิซครูจะบอกว่าถ้าเรียนฮาฟิซกุรอานต้องนิ่งนะ นิ่งไหมบางคนใช้อย่างนี้เลยนะครูฝากลูกคนหนึ่งได้ไหมถามทำไม อยู่บ้านมันเล่นแต่เกมแล้วก็เผื่อกุรอานบำบัดอัลลอฮฺอักบัรมันนึกว่าครูสอนกุรอานว่างแล้วมึงอยู่บ้านพ่อแม่เอาไม่อยู่แล้ว โทรศัพท์ก็มือนี่ไม่ห่างกันเลยนะแต่เวลามาโรงเรียนฮาฟิซห้ามใช้โทรศัพท์เขาบอกว่าหวังว่ากุรอานจะเป็นเราะห์มะห์จะได้บำบัดลูกไงแต่ไม่เคยนึกถึงครูเลยว่าจะลำบากหรือจะเดือดร้อนไหม